ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะแอนอยู่ที่บริเวณชายหาดจอมเทียนเนาะเนื่องจากเมื่อวานนะคะแอนได้มีโอกาสไปอัปเดตชายหาดพัทยาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอนก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตชายหาดจอมเทียนกันบ้างนะคะช่วงที่แอนถ่ายคลิปอยู่นะคะก็เป็นช่วงบริเวณ แยกโรงแรมนะคะแกรนด์จอมเทียนพาเลสนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆนะคะเดินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปอัปเดตสถานการณ์นะซอย welcome จอมเทียนนะคะล่าสุดว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะก็หลายๆจุดนะคะที่พัทยาก็มีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างชายหาดจอมเทียนก็เหมือนกันนะคะ ก็มีโครงการนะคะถม พื้นชายหาดนะคะให้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แอนก็เคย รีวิวนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะ ก็เริ่มทำมานะคะตั้งแต่ช่วงบริเวณ ร้านลุงสวัยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ล่าสุดตอนนี้เนาะชายหาดจอมเทียนนะคะวันนี้โชคดีนะคะอากาศดีนะอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ ถึงแม้จะมีแดดแต่ก็มีลมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกองทรายแบบนี้นะคะ ที่เขาเอามาเทไว้เนาะเดี๋ยวก็จะมีการเกลี่ยนะคะให้เสมอแล้วก็สวยงามนะ เดี๋ยวแอนนะคะจะพาเพื่อนๆ เดินข้ามไปฝั่งโน้นนะ เพื่อที่จะไปอัปเดตนะคะ ซอย welcome นะจอมเทียนนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบคลิปนี้เนาะอยากให้แอน อัปเดตสถานการณ์พัทยานะคะบ่อยๆก็ กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยนะคะทักทาย บริเวณนะคะ ซอย welcome จอมเทียนเนี่ยก็จะมีวัดนะคะ อยู่วัดหนึ่ง นี่นะคะว่า ใครผ่านไปผ่านมานะคะอยากจะแวะทำบุญนะคะก็มาได้เนาะ วัดใหม่หาดกระทิงทองนะคะ นี่ เดี๋ยวแอนจะพาเดินไปดูข้างใน ซอย welcome จอมเทียนนะคะ เป็นอีกหนึ่งซอย ที่มีผู้คนนะคะเยอะแยะมากมายสมัยก่อนเนาะ ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานที่นี่นะคะ ถ้าย้อนไปแล้วนะคะสักอีกประมาณ10 ปีหรือ15 ปีนะคะ ต้องบอกว่าใครๆก็ต้องรู้จักนะคะซอย welcome จอมเทียน แต่ตอนนี้นะคะก็ เกือบจะเป็นซอยว่างๆเปล่าๆแล้วนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมนะคะ เหมือนสมัยก่อนเนาะ ต่อให้ จะไม่มีโควิดแล้วก็ตามนะคะก่อนโควิดก็ เริ่มจะเงียบนะคะ มาหลายปีเนาะ ตอนนี้นะคะก็ ซอยที่ถือว่าคึกคักที่สุดในพัทยานะคะที่ยังพอมีแสงสีเสียงนะคะแล้วก็ผู้คนพลุกพล่านจะมีแค่ซอยเดียวคือซอยบัวขาวนะคะเดี๋ยว แอนจะพาเพื่อนๆไป ชมนะคะตอนเย็น แต่ว่าจะเป็นการขับรถนะคะชมภาพบรรยากาศรอบๆก็คงจะไม่ได้เดินถ่ายนะคะเพราะเนื่องจากว่าแอนอยากจะไปถ่ายช่วงประมาณ6 โมงหรือว่า1 ทุ่มนะคะ นี่นะคะ ปิดกันเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร บาร์เบียร์นะคะ ร้านซักผ้านะคะ laundry ต่างๆเนาะ เมื่อก่อนนะคะในซอยนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะคะที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์กันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเนื่องจากว่าเขาจะพักที่โรงแรม welcome นะคะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ชาวรัสเซียนะคะซะส่วนใหญ่ ในทุกที่ตอนนี้นะคะไม่ว่าแอนจะเดินไป ตรงจุดบริเวณไหนก็จะเห็นป้าย ให้เช่านะคะ อยู่ตามตรอกซอกซอย ทั่วเมืองพัทยาเลยนะคะ ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นป้ายแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ ไปไหนก็เจอนะคะ นี่ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินโค้งไปตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปดูอีกซอยหนึ่งนะคะ ฝั่งโน้น ด้านหน้านะคะ จะเป็นโรงแรม welcome จอมเทียนนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือ ร้างนะคะ ว่างเปล่ามากกว่าฝั่งโน้นอีกนะคะ ดูได้จาก ต้นยงต้นหญ้านะคะ ต้นไม้ขึ้นมา รกเลยทีเดียว เนื่องจากว่ามีการปล่อยร้างนะคะ ไว้นาน ดูด้านบนนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ในโซนฝั่งนี้ส่วนมากก็ จะเป็นเกสต์เฮาส์นะคะ เป็นโรงแรมขนาดเล็กซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่าเนื่องด้วยนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าการเดินทางนะคะ เข้าออกประเทศเราก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ อีกอย่าง โควิดก็ยังระบาดกันทั่วโลกนะคะ ก็ทำให้หลายคนนะคะ นักท่องเที่ยว ไม่คิดอยากจะเดินทางในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เงียบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะไปถ่ายคลิปช่วงเย็นนะคะ แอนพอมีเวลาเหลือเนาะ ไม่แน่แอนก็จะ ขับรถนะคะ ออก ไปด้านนอกพัทยานะคะ ไปแถววัด ที่สวยๆนะคะ ตรงทางไป ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะคะ จะมีวัดหนึ่งอยู่ วัดหนองจับเต่านะคะ แอนได้ข่าวว่าตอนนี้มีการ สร้างสิ่งปลูกสร้างนะคะสวยงาม นะคะบริเวณวัด ก็เลยคิดว่า หลายคนนะเคยเม้นมาก่อนหน้านี้ว่าอยากจะให้แนะนำวัดสวยๆนะคะแถวพัทยาอยากจะไปไหว้แล้วก็ถ่ายรูป เดี๋ยวแอนก็จะลองนะคะขับไปดู แล้วก็จะได้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะเป็นการอัปเดตนะคะ ชายหาดจอมเทียนนะคะช่วง ซอย welcome นะแล้วก็ซอย welcome เองด้วยเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะในคลิปนี้ นะคะแล้วก็ อยู่เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะขอจบ คลิปนะคะไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวจะจากไปกับบรรยากาศสวยๆนะคะของชายหาดจอมเทียนวันนี้ก็แล้วกันค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุข ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ